ฮัลโหลสวัสดีนะคะ มาวันนี้มาอีกแล้วนะคะ ส่งไม้ให้ลูกค้าอีกแล้ววันนี้นะคะ ส่งมันทุกวันนะคะ ไม่ต้องหยุดกันนะคะ วันนี้จะเป็นเสาแล้วก็ ไม้สักนะคะ แล้วก็เครื่องนะคะ เครื่องไม้เต็งนะคะ หน้า8กันนะคะ แล้วก็เครื่องไม้ประดู่นะคะ สวยๆกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อันนี้จะเป็นพื้นไม้แดงนะคะ พื้นไม้แดงเราเพิ่งจะตัดแต่งหัวเสร็จนะคะ ชุดนี้นะคะ หน้า8หน้า9หน้า7นะคะ สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวนิชาเช็คเราจะนำเสนอราคานะคะนะ สำหรับฝาไม้เต็งชุดนี้นะคะ 9,000 เอาไปเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มาฝาสักของเรานะคะ หนา2เซนนะคะ ยกละ 9,500 นะคะ เอาไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นฝาไม้รวมนะคะ ฝาไม้รวมหนาๆเลยนะคะ ฝาไม้รวมหนาๆของเราเลยเอาไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะจัดโปรให้นะคะ เดี๋ยวขอให้นิชาเช็คก่อนนะคะว่าเท่าไหร่เนาะ อันนี้จะเป็นพื้นไม้แดงนะคะ ที่เราเพิ่งจะรื้อมานะคะ สวยๆกันเลยนะคะ หน้า13 14นะคะ11 10ถึง9นะคะ ยาวๆกันเลยนะคะ ยาวๆอยู่ที่14ถึง16ศอกกันเลยนะคะ หนานิ้วนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ไม้แดงเก่าของเรานะคะ เดี๋ยวนิชาจะจัดโปรให้นะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ขอเช็คก่อนเนาะเดี๋ยวนิชาจัดโปรแบบ ถูกใจลูกค้าเลยนะคะ ดูสิคะดูความสวยของเขานะคะ ดูข้างๆนะคะ เป็นไงคะสวยงามไหมคะยาวมากนะคะ16ศอกนะคะ8เมตรนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องไม้สักนะคะนี่เหลือนี่นะคะ หน้า6หน้า7นะคะ แล้วก็พื้นไม้สักนะคะ นี่นะคะ พื้นไม้สักสวยๆเลยนะคะ แล้วก็มีฝาสักนะคะ นี่นะคะ ฝาสักที่รีด ใส เรียบร้อยแล้วนะคะ ยกละหมื่นนะคะของเรานะคะ ท่านใดสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ 0640071199 นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ